กลับมาพบกับการเดินทางครั้งใหม่กับทริปฟ้าประทานค่ะ ตกหมึกทริปรันฟรีครั้งแรกกับไต๋เพิก แต่ทริปนี้ฟ้าก็ประทานพายุมาให้ด้วย
สิ
เลยต้องขี่พายุทะลุหมึก
ไม่ใช่ติดกันนะ ไม่ได้ติดกันใช่ไหม
และฟ้าก็ประทานหมึกตัวใหญ่ที่สุดในชีวิตให้
มันหนักขนาดนี้เลยเหรอ
ไปดูกันค่ะว่ามันน่าสนุกตื่นเต้นกันขนาดไหน
หมึกปะวะ
เอามึก
ไป
โดนแล้วโดนแล้ว
เอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยใหญ่เลยเว้ยพี่
มาแล้ว มันมีตัวใหญ่นี่ขอบคุณค่ะนี่มีไฟด้วยนะ ตัวใหญ่ตัวแรกในชีวิตว่ะ <laughs> หมึกหอม เอ้ยงัดขึ้น มันใช่ไหมเนี่ย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so
สวัสดีชาว Finadii วันนี้เรามาตกหมึกที่สัตหีบนะคะ เราได้รางวัลตกหมึกกับไต๋เพิกหรรมใหญ่ จาก Shekary นะคะ ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยตกหมึกแบบ Tiprun เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันดู ไปกันค่ะ อุ้ยวันก่อนไปวันดีอ่ะหมึกกินง่ายมาก
โอ้
หมึกกระดองว่ายกันแบบ
เห็นตัว
ตะลุดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเต็มไปเลย
เต็มเลยใช่ไหม
ผมว่าแบบ
ช่วงนี้น่าจะดี
จับแล้วหลุดอ่ะ ก็เลย
อืม ต้องวัดแรงหน่อย กระดองนี่ต้องเอาให้เต็มข้อเลยครับ
อ๋อ
ไม่งั้นอ่ะมันหนวดเขาหนา
อืม
แล้วยิ่งโยเราเล็กเนี่ยครับมันจะยิ่งชบามันจะฝังเข้าไปน้อย
อ๋อ นี่ถึงหมายแล้วเหรอเนี่ย หิน
เฮ้ยโดนแล้วมั้งพี่
หิน
หินเลยหินโดนอยู่พี่
หิน
นะ งามละ
งามละ ทำไมถึงเลือกวันนี้นะ เขามีหลักการเลือกยังไงอะไต
ว่างว่างว่างพร้อมกันครับพี่
อ๋อ <laughs> อย่างนี้นี่เอง น้ำสองหัวเหรอ แต่ว่ามันไม่ได้ลงแรงเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
ได้หมดใช่ปะ
ครับ ถ้ามีตัวน้ำแตมจับไว้พี่
มาแล้วมาแล้วตัวแรกมาแล้วนะคะ อาร์ตอีกแล้วนะคะ มืออาชีพ
จะดึงเงียบๆลอกเสือกลั่น
เฮ้
นี่
ย
เก่งอย่างวะ
ครับเริ่มมีการแบบว่า
โอ้คุณชายเยอะแยะเลยว่ะ
ขิงใหญ่เลยขิงใหญ่เลยขิงใหญ่เลย
มีตัวตามไม่เอ่ย
เฮ้ย ตัวใหญ่ มีไซส์มีไซส์ ใช่นะ
นี่ตะโกนเรียกให้นะเนี่ยไม่งั้นไม่มาจับหรอก
ว้าว โอ้ยงัดขึ้น โอ้
แว่นใหม่ด้วยนะ
A few moments later.
ไปก่อน
ไปไม่ถึง โอ้เดี๋ยวมันจะจมไหมอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ขอบคุณมากค่ะ หมดสภาพ อ๋อมันบอกว่าสกปรกต้องลงไปล้างซะหน่อย <laughs> เละเทะไปหมดละ
แอบขายแล้วเกิดแต่ละคน
ดูไต่เจอนะคะ
ใช่ไหม
แล้วไต่ทำเบ็ดแล้วก็สอนให้ด้วยนะคะ น่ารัก
รอด รอดชีวิต
<laughs>
อุ้ยเอาเรื่อง
ข้างหน้าติดหินข้างหลังติดหมึก
มาแล้วมาแล้ว
ว้าสวยๆ
หมึกเล็กผมไม่ค่อยพาไปตกหรอกพี่มัน
ไซส์ โอ้โห
เปลืองคมชบาพี่พี่ขอสวิงแดงเลยพี่
สวิง สวิงมา โอ้
ทำไมเขาไปกินท้ายเรือ
ความจริงหัวเรือต้องเดินก่อนนะ
สุดยอด สวยๆไซส์สวยๆ
นี่ครับ เดี๋ยวน้ำก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมแกล้งอีก
ไม่ หลังเรือไม่แห้วแล้วกลางเรือแห้วอยู่
แห้งหมดเลย
วันนี้เรากำลังออกไปใหม่ไกลมาก ฝ่าคลื่นลมไป เพิ่งเคยขี่เรือเครื่องครั้งแรก ไส้แทบแตกแล้วเนี่ย
ผมไม่เบาเลย
มีทั้งลมทั้งคลื่นนะคะวันนี้
ผมว่าจะเลื่อนก่อนนะ ใจโทรไปเลื่อนก่อนเนี้ย
ตกหมึกน้ำลึกครั้งแรกในชีวิต ก็จะงงๆหน่อย
คลื่นมันแรงเกิน
โห โอ้ ว้า โอ้ย <laughs>
แล้ว
ตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องย้ายแล้วนะคะคลื่นแรงเกินไป
ได้ไม่ได้ก็ต้องหนีอ่ะ
เดี๋ยวอันตรายนะเสื้อกันฝน อุ้ยติดแล้ว อุ้ย โอ้ยมีไซส์
หมึกท่ามกลางสายฝน
หมึกมาแล้ว ฝนก็หนักมือก็ใหญ่
เจอหน่อยวูนี่นะครับ
นี่
คือฟ้าครึ้มฝนแบบนี้นะครับใส่นีออนลงไปเอาเรื่อง
เอาเรื่อง
นะ สีมืดๆทึบๆนะครับหรือว่าตอนน้ำเย็นหน่อยนีออนนี่อย่างนี้เลยนะครับ พกมาทิปรันไว้ไม่ผิดหวัง
Shekary นะ ทำไมน้ำหนักหนักล่ะเนี่ย
เอาเลย
ฟ้ากลางฝน
ไม่เป็นไรหรอกทั้งฝนทั้งลมมึงจับกูก็เอาวะ
เออมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเรายังมาตรฐานไซส์เดิม
แน่นอนแน่นอน
<laughs> เปลี่ยนโยใหญ่ดีไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> โอ้ก็มีไซส์
3 4 5 6 7 ตัว
ของคนอื่นนะมีไซส์
เอาไว้7ตัว
7ตัว หมดเลยได้มา1 ตัวว้ายตัวใหญ่
เฮ้ยจ่าผมตัวใหญ่ว่ะ แป๊บนึงครับผมดึงอันนี้ออก
เป็นไง
นี่นะ
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
ดูไซส์นี้ดิ
ผ่านหัวกองไอ้อาร์ตเอาเดียวเลย
เดี๋ยวกันนะ
ต้องเอาแสนหน่อย
เอามาโดน
เฮ้ ย
อุ้ยบานเลยเว้ยหัวกองนี้
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเขาได้กันวะเดี๋ยวกัน
กำลังเอา
ก่อนจะได้ผมก็เหงามานานครับ
เราต้องเปลี่ยนตอนนี้หมึกมันจะโอเค
นะผม ปล่อยมันไงเมื่อกี้
มาแล้ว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 
ปล่อยให้มันตามเพื่อนไง
ผมไม่กระปิดหรอกโอ้โห
เออไอ
ช้อนตูดครับช้อนตูดช้อนตูด
เอาตัว
โอ้ช้อนตูดช้อนตูด
เออ
ประสบการณ์การช้อนหมึกครั้งแรก <laughs> เยี่ยม มีไซส์เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวย
ตัวจริงด้วย
โอ้ย
นะ
หมึกจับหมึกจับ ตัวนั้นก็จับ
ผมยกเลยแล้วกันตัวนี้ไม่ใหญ่อ๋อมันติดกองไว้ด้วยนี่หว่า
กองมาดู
นี้เราย้ายมาร้อยหมายแล้วนะคะ ตั้งชื่อว่าไต๋เพิกร้อยหมาย <laughs> ผลงานตอนนี้7 8
13 ตัว
13 ตัวแล้ว ตอนนี้เราติดอยู่กลางทะเลนะคะ นายทหารดับไปหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ เมาไปหนึ่ง นี้กำลัง เป่าน้ำมันเครื่องอยู่ ไต่จะพาเรากลับฝั่งได้ใช่ไหม
ได้
เอาเป่าเข้าไต่ มาแล้ว ยกได้
ได้ไหม
ยกได้
สองหนวดยกได้
สองหนวด
เลย
เย้สุดยอด เฮ้ยอะไรหนักๆเอาไปเกี่ยวใครมาหรือเปล่า
ไม่ครับ
เป็นหมึกที่เถอะ
เป็นหมึกที่เธอ ปั่นหลายรอบแล้ว
หลายที่ก็ได้ครับไม่ว่า อุ้ยหนวดขาด
เฮ้ยจริงด้วย
ไว้
อะ
หนวดขาดครับ
อ้าว
ถูกจริง
แมว
จริงๆไม่ใช่หมึกบอบ
ๆแสดงว่าพี่ยังจับเต็มไม่ถูก
ได้มือหนวดมาจ้า
ของดีฝั่งแล้ว
ยังงงๆอยู่
เอว อร่อยนะกินดิ ไม่เสียแรง
เฮ้ย ก็ยัง
โอ
จัดไม้จัด้ไม้
ของผม
โอ้ย
เปลี่ยนสีธรรมชาติ
อ๋อ โอ้โห
ส้มพี่จำลายโยไว้ส้มท้องขาวเร็วเปลี่ยนเร็ว
<laughs> ยอด ส่งไม้ส่งไม้ โอ้ โอ้ไซส์ใหญ่
สองหนวดสองหนวด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมีไซส์
แม่งแดกดันอีออน
ยอดตัวเท่าโลกเลยตัวนั้นน่ะยอม
มีหมุนขึ้นมาหน่อยเว้ย
น่าจะหิน
พี่
ลงไปปุ๊บเจอหินเลย
ครับพี่ต้องฮุกแรงไว้ก่อน ฮุกแรงให้มันเป็นนิสัยไว้เลย
นะคะ
เวลาโดนหมึกมันจะติดเลยครับ หมึกหลายทีแล้วก็ได้แต่พี่ฮุกเบาไงมันก็เลยไม่ติด
อ่า
บางทีมันจับแค่ข้างตัวพี่ มันจับแค่ไอ้ตรงตัวมันไม่โดนชบาไง การที่เราฮุกแรงเนี่ย
อืม
ไอ้โยมันจะสลับเอาชบาไปเกี่ยวมันได้ไง
อืม
ตัวอะไรเงี้ยมันแหละบางทีเนี้ย
เฮ้ยจ่านี่หัวนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อมากินหมึก
เฮ้ยไอ้เจมส์ ไอ้เหี้ยโดดปลาเลยไอ้สัตว์ปลาแล้ววะเนี่ย
มันต้อง ช้อนยังไงนะข้างหลัง
รอใหญ่แล้ว
โอ้ย
คนนี้จัดเลย
หมึกก็ล่อกัน ปลาแล้ว
ยังไงวะ
อันนี้ที่ขน
เอาปะ
แม่เย็ด เหลือเชื่อไอ้สัตว์ปลาโดด
มีขนป่ะ
นู่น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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นไหมเนี่ย
อุ้ยซีไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย ซีโดดเป็นฝูงเลย เรามีเหตุผล
อุ้ยโดดไอ้เจมส์ มึงดูกู
ที่เราไม่ได้หมึกแล้วนะคะ
ปลาหมึกผมเลยไม่มีใครใจดีเลยตอนนี้
เพราะว่า โอ้ยหมึกมาหมึกมาแป๊บนึงนะ
ขนอยู่ไหนวะ
อ่ะ
ไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
โดดอยู่ป่ะโดดอยู่ป่ะ
เฮ้ยก็ได้กันหมดเลยอ่ะทำไมเราไม่ได้เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปพันอีกเมื่อกี้
หมึกปะวะ
วัดวัดวัดครับ
เอาหมึกเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยครับ
ใช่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 
เมือกโดนแล้วโดนแล้ว
เบรกนิดนึง
ตอนนี้ตื่นเต้นกันไปหมดแล้วอะไรก็
ค่อยๆค่อยๆเลี้ยงขึ้นมา
เออ
อยากตี
ค่อยๆเลี้ยงขึ้นมาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยใหญ่โดนแล้ว
เฮ้ย มีไซส์แล้ว
มีไซส์มีไซส์
แต่สายมันเล็กมากเลยนะ
ได้ครับของผม 0.8 เอง
พี่ต้องแน่กับหมึกเข้าไว้
อ่า
ปล่อยให้ผมเตลิดไปกับอินทรีเอง
อย่าหวั่นไหว อย่าหวั่นไหวเราต้องอย่าหวั่นไหว
กำลังมองไปถึงปลั๊กแล้วจิก
ใช่พี่ นี่
แต่เราไม่มีสายหน้า
ผมจัดอะไร item ให้อาร์ต
มันสีขนหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะสี่คนพวกเนี้ยแล้วมันก็ตามไปกินฝูงสี่คนไง
เอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยใหญ่เลยเว้ยพี่
มาแล้ว เรามีตัวใหญ่ อ้า เออขอถ่ายรูปที นี่ขอบคุณค่ะนี่มีไซส์แล้วนะ ตัวใหญ่ตัวแรกในชีวิตว่ะ <laughs> หมึกหอม ดึงแรง
ออกมาจากถ้ำแล้ว
เฮ้ย
ไซส์มีไซส์อันนี้มีไซส์
หมุนไว้หมุนไว้พี่
เฮ้ย
อย่าหยุดหมุน
เฮ้ยเอาแล้วได้เล่นแล้ว
อย่าหยุดหมุนค่อยๆหมุนใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย ตัวที่สองของ ตัวมีไซส์ หรือเปล่าหรือมีน้ำเยอะขนาด
เบรกไม่ได้แข็งใช่ไหมพี่ หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยครับ
แข่งโป๊กเลยเบรกแข่งโป๊กเลย
เมื่อกี้มันดึงอยู่นะ
ใช่เนี่ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวติดตักยิงตักดีกว่ายิงตักดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย ตัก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 
ติดครับมันติดสายยิงตักไม่ชัวร์กว่า นั่นแหละไป
ไม่ใหญ่เท่าไหร่โอเค
ช้าโอ้โห
ว้าย
โทษครับ หักข้อมือไม่ทัน
เอาออยผมเลยนะ
โอเค หมึกมาแล้วครับ
ย่อนลงไปนะครับติด
ติดติด
ติดพื้นเลย
น้ำไหล
ติดพื้นโอ้โหข้างหลังก็ได้นะ
ติดพื้นเลยครับ
โอ้ยกินคู่เอ้ยลำนี้กินคู่เอ้ย
คะ โอ้โห
เสียงดังไว้หน่อยเสียงดังไว้หน่อย
รูตีเยอะแม่งเอ้ยย้อน
อย่าไปบอกเขาครับ
ในที่สุดเราก็กลับมาถึงโลกอันสงบสุขแล้ว <laughs> เหมือนไปเล่นบันจี้จัมป์มา100 รอบเฮอริเคนอีก10 รอบแล้วก็ไวกิ้ง
มีโอกาสจะลงอีกไหมครับ
<laughs> โอ้ยขอเป็นเรือ slow motion กว่านี้หน่อยก็ดี โอ้ย หมึกเกินถาดทำไงดีล่ะทุกคน อุ้ยทำตัวไม่ถูกเลย
ไม่ค่อยขิงเลยนะครับพี่
<laughs> โอ้ผลงานวันนี้นะคะ
โดนมันแย่งแน่มั้ง
จ่าโทรศัพท์มา
เพียบเลยนะคะ
เลยไม่มีเล็กเลยอ่ะ
เชิญเลยครับเชิญนั่งครับพี่
ใหญ่ๆใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
นี้สนุกมากเลยค่ะไต๋เพิก พาไปขุดขุดแล้วก็ขุดมาได้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เออดีเลยบุมบัมบุมบัมนะ โอ้โหกว่าจะขุดได้แต่ละตัวนะ
เหนื่อยเลย
เป็นไงบ้างพี่ตัวแรกหมึกตัวแรกเป็นไงบ้าง
โอ้
หมึกตัวแรกที่อาร์ตได้เป็นไงบ้าง
เต็มหน้า
<laughs> โทษเต็มหน้าตัวแรกนะ
ใส่แกล้งครับอันนั้นใส่แกล้ง
ค่ะ
โอ้สาบานเนี่ยผมไม่ได้แกล้งนะมันพ่นเอง
ใส่ตั้งใจ
สนุกมากๆค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือช่วยกัน
ครับผม
เนี่ย
ตก
ครับ
ชมหน้าผู้ที่จับรางวัลได้ทิปฟรีนะครับงาน Shekary นะครับ
ค่ะ
ครับ
หน้าตาดีด้วยโชคดีด้วยอย่าลืม Subscribe ช่อง Finadii Channel ด้วยนะคะ